สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปดู 1 วันของเด็ก UDRU กันนะคะ ว่าชีวิตประจำวันของเราทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เช้านี้เราเริ่มเรียนที่อาคาร 2 กันนะคะ วันนี้มีเรียนวิชาบัญชีเพื่อการจัดการค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ก็จะมาเรียนกับเพื่อนๆนะคะ
ระหว่างรออาจารย์สอนเราก็จะเปิดสไลด์รออาจารย์นะคะ วันนี้อาจารย์เริ่มสอนเนื้อหาบทที่ 7 นะคะ เรื่องงบกระแสเงินสดเพื่อนๆ ทุกคนตั้งใจฟังกันมากเลยค่ะ ขอตัวไปเรียนกันก่อนนะคะ เรียนเสร็จแล้วค่ะ อาจารย์เพิ่งปล่อยเลย ทุกคนรีบเก็บของเตรียมออกจากห้องค่ะ บรรยากาศคึกคักเลย
อาจารย์ปล่อยแล้วเราก็จะไปกินข้าวหน้ามอกันนะคะ
แล้วก็จะมากินข้าวที่ซอยกระเทยร้านครัวแม่ยุรีกันค่ะ
เราก็ได้ข้าวแล้วนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปห้องสมุดกันนะคะ ขี่รถไปห้องสมุดกันค่ะ
เข้าห้องสมุดแล้วเราจะไปหาที่นั่งสงบสงบทำงานกันนะคะ วันนี้เรามาที่ห้องสมุดบรรยากาศเงียบเหมาะกับการอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานมากๆเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ
ได้ที่นั่งแล้วเราก็จะมานั่งทำงานที่ห้องสมุดกันนะคะ
ทำงานเสร็จแล้วได้เวลาออกไปหาอะไรกินหน้ามอกันค่ะ แล้วก็จะขับรถไปซื้อของกินที่หน้ามอราชภัฏกันนะคะ อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่หมวกกันน็อกเสร็จแล้วไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วเราก็จะมาซื้อขนมเบื้องกันนะคะ ขนมเบื้องร้านนี้เด็ดจริงๆค่ะ หอมหวานอร่อยพิกัดหน้ามอราชภัฏอุดรธานีค่ะ
หลังจากซื้อขนมเบื้องเสร็จแล้วเราก็จะกลับห้องกันนะคะ Walk one day 1วันก็จะประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย